ชอบทานผัดกะเพรายกมือขึ้นเลย
ชอบเลย
ชอบ
อ่ะผัดกะเพราในดวงจิตดวงใจของคุณผู้ชมเป็นแบบไหนผมไม่รู้แต่ถามแบบนี้ละกันว่าผัดกะเพราจานหนึ่งคุณว่าคุณต้องจ่ายเท่าไหร่คุณชิสา
สามสิบห้าบาท
ดิฉันเคยทานแบบแพงสุดนะ
น้องใบตอง เออ
ร้อยกว่าบาท
เอางี้ละกัน
เออ
ผมจะพาไปร้านร้านหนึ่งที่เรียกได้ว่าเรื่องของราคาไม่ใช่ปัญหา
อืม
แล้วแต่กินเข้าไปรู้สึกยังไงจ่ายแค่ไหนแล้วแต่เลย
ฮะเฮ้ย
เอาไปร้านนี้ชื่อร้านว่า
มีเหรอคะ
Serve Feels
นี่
อ่า
ชื่อเก๋จังเลย
ฟิล
เสิร์ฟแบบแล้วแต่อารมณ์
เออ ตาม feel อะ
อ่าตาม feel ตาม feel แล้วเขามี
ตามความรู้สึกอืม
concept ยังไง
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 ผัดแห้งเผ็ดร้อน
ร้อยแร
อ่
ง
อุ้ย
า แบบชาวใต้ชาวใต้
อุ้ยดิฉันชอบแบบกะเพราแบบแห้งๆเอาจริง
จ้า
เออนี่ครับนายธนวิทย์สุดนะครับเจ้าของร้านเขาเล่าว่าตอนนี้นะเป็นคนที่ผันตัวเองมาเพราะแต่ก่อนทำอาชีพเป็นคนกลางคืน
อืม
ยังไงอ่ะ
เป็นดีเจ
ดีเจจ้าเปิดเพลงตามสถานบันเทิงในกรุงเทพแต่
เหรอ อ่า
ตืดตืดตืด
ด้วยโควิดระลอกสามครั้งเนี้ยเฮ้ยเล่นซะไม่มีงานเลยขาดรายได้
จ้า อืม
เลยชวนคุณแฟนน่ะกลับมาที่บ้านเกิดนี่แหละมาปักหลักอยู่นี่ก่อนอยู่ที่สุราษฎร์
ค่ะ
ทีนี้ก็ลองทำข้าวผัดกระเพราขายตอนแรกๆก็ขายแค่คนรู้จักก็พอไปได้นะแล้วค่อยๆขยายจนตอนนี้เปิดเป็นแฟนเพจ Facebook ให้ลูกค้าที่สนใจ
อืม
สั่งได้แล้ว
ค่ะ
วัตถุดิบที่ใช้ก็เป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพเช่นไข่ดาวก็จะใช้เป็นไข่เป็ด
อืม
โอ้มันก็จะมันๆหอมๆ
เจ้มจนเนี่ย
เนาะนี่ไง
นี่แดงขา
เอ
อุ้ย
อ ส่วนข้าวเขาบอกใช้ข้าวหอมมะลิแท้นะคุณดูแค่ไข่ดาว
คุณดูไข่ดิกรอบมากขอบแล้วข้างในเยอะ
กรอบนอก อืม
โอ้โห
ไม่พูดละหิว
เอาเอาเอาราคานี่ทีเด็ดอยู่ที่ราคาครับทั้งสองคนฮะ
เท่าไหร่ว่ามาเท่าไหร่
ทางร้านเนี่ยเขาให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเลยว่าจะให้ค่าข้าวเนี่ยเป็นราคาเท่าไหร่
โอ้ยแปลกมาก
หัวจิตหัวใจขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
อุ้ย
โอ้โห
แล้วทำเป็นกล่องรับเงินอย่างเงี้ยเหรอคุณ
แนวคิด ใช่ใช่ใช่ก็หยอดไปสิคิดซะว่าจะจ่ายเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณเลย
เหรอ
เจ้าของร้านก็บอกว่าแนวคิดเนี้ยเนี่ยเฮ้ยได้มาจากพระพยอมครับที่ท่านเนี่ยนำผักผลไม้มาวางขายที่วัดโดยให้ญาติโยมจ่ายค่าสินค้าตามกำลังที่มีตัวเขาเองเจ้าของร้านนะก็เลยมองว่าเออก็เป็นไอเดียที่ดีแล้วนึกไปในสมัยก่อนไงตัวเขาเนี่ยเป็นดีเจเปิดเพลงให้ผู้คนได้ฟังส่วนมากเขามาฟังเพลงอย่างเดียวซะที่ไหนเล่า
เออ
เขาก็มาดื่มเครื่องดื่มสุรงสุราอะไรกันเงี้ยเนาะตัวเขาเองเขาก็เลยคิดว่าเอาเหมือนเราเองก็สนับสนุนให้ลูกค้าทำผิดศีลนะก็เลยอยากจะทำอะไรดีๆเป็นการสร้างบุญและทำเพื่อสังคมบ้าง
คุณดูกล่องเขาสิ
โอ้โห
นี่เฮ้ยกล่องเขาสวยด้วยนะ
ดิฉันชอบแพ็กเกจจิ้งเขามากเลยอะ
เอ้า
จริงๆ
ผมว่านะใครอยากจะไปลองทานดูไปลองอุดหนุนร้านนี้กับความคิดดีๆแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
ไปกันได้นะครับไปลองความเผ็ดร้อนของกะเพราร้านนี้ ที่ศูนย์อาหาร Up to You จังหวัดสุราษฎร์ธานีพูดมาแบบนี้ผมว่าคนสุราษฎร์รู้จักตลาด Up to You
ดิฉันชอบชื่อทั้งทั้งชื่อตลาดอะตลาด Up to you แล้วแต่คุณ
แล้วชื่อร้าน
ส่วน ชื่อร้านเสิร์ฟฟิลแล้วแต่จะลมจะเสิร์ฟจะจ่าย
เสิร์ฟฟิล แล้วตกลงจะได้กินไหมคะไปเนี่ยค่ะ
ได้กินแน่ๆแต่ราคาแล้วแต่ลูกค้าเลยจ้า
ค่ะ เอาเป็นว่าอร่อยมากก็จ่ายมากเออหรือ้ว่าสะดวกจะจ่ายเท่าไหร่ก็จ่าย
โอ ดีดี
เออ
เขาไม่ได้ฟิกว่าราคาเท่าไหร่แต่ก็ดูตามความเหมาะสมแล้วกัน
ค่ะ อืม
รับบัตรไหมผมจ่ายเป็นบัตรได้ไหมผมปกติผมถนัดรูดอะ
ใช่
อ๋อ
ชินแบบนั้น
รูดบัตร บัตรเครดิตเนี่ยเหรอ พอแล้วเก็บบัตรคุณ
พอ บัตรเก็บเก็บ
เก็บลง